สวัสดีครับ Lungkorn sakaeo สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู การปลูกข้าวโพดแบบสายน้ำหยดเนาะนะครับ อัปเดตหน่อยครับ คือ จากที่การถ่ายทำตอนนั้นนะครับ ที่ว่าช่วง ปลูกใหม่ๆนะครับ ตอนนี้อายุ เดือนครึ่งแล้วครับนะ ประมาณ45วันนะครับ ข้าวโพด45วันดูครับ เป็นการปลูกข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ แต่ใช้ ให้น้ำแบบน้ำหยดนะครับ ดูครับ ข้าวโพดถ้าเกิดระบบน้ำดีปุ๋ยดีจบครับ ดูครับ ความงามครับ ต้น นะครับ เสมอแน่นมากในนี้ ผลผลิต นะครับ ผลผลิต คิดว่า เฉลี่ย2 ตันต่อไร่ คงไม่ขาดครับนะ เป็นไปตามเป้านะครับ ดูครับ ป่านี้นะครับ ข้าวโพดนะครับ ดูครับดูนะครับ การให้น้ำแบบระบบน้ำหยดนะฮะทั่วถึงครับ น้ำนี่ทั่วถึงมากครับ น้ำทั่วถึงมาก อัดปุ๋ยเข้าไปหน่อยครับ ดูครับดูหนาครับ หนาแน่นมากนะครับ ผลผลิตนะครับ2 ตันต่อไร่นี่ ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอน ไม่เกินนะครับ ไม่เกินได้ตามเป้าแน่นอนครับ ฮะได้ตามเป้าไม่ขาดไม่ขาด2 ตันต่อไร่แน่นอนครับ ดูครับ งามมากครับ งามมาก ผมขอบอกครับ ตรงๆครับ แต่ก็ จัดการบริหารจัดการเรื่องหนอน นะฮะเรื่องหนอนอย่างเดียวนะครับ เรื่องหนอน ดูครับดู ครับสำหรับป่านู้นครับที่ถ่ายไปก่อนหน้านั้นครับ ได้เก็บแล้วครับ ได้เก็บแล้วนะครับ คาดว่า2 ตันต่อไร่ก็คงจะไม่ขาด เป็นการ จัดการบริหารจัดการการให้น้ำแบบน้ำหยดเหมือนกันครับ อันนี้คือป่าที่2ของเขาครับนะครับ ดูครับ ดินนี่ชุ่มนะครับ ดินนี่ชุ่มฉ่ำตลอดครับ การให้น้ำแบบน้ำหยดครับ ดูครับ ใครบอกว่าการให้น้ำแบบน้ำหยดไม่ดีนะครับ ดูครับ ความชื้นการเปียกนี่สม่ำเสมอมากครับนะครับ เป็นการซึมลึกนะครับ ค่อยๆหยดค่อยๆหยดนะฮะ ก็จะซึมทั่วถึงครับ ผลผลิตก็จะดีครับ นะครับ ปุ๋ยถึงน้ำถึงนะครับ จัดการบริหารโรคแมลงหน่อยครับ คือแมลงรบกวนหน่อยครับ เอาให้อยู่ครับ รับรองแล้วก็ หญ้าวัชพืชหน่อยครับ รับรองนะครับ จบครับจบนะครับ2 ตันต่อไร่ได้แน่นอนครับ การปลูกข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ สำหรับคลิปนี้จบไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ